อืมด่านใหม่ด่านที่ไม่ค่อยมีใครเขาอยากจะเล่นกันนะ โอ้โห ไม่ค่อยชอบในด่านนี้มันเป็นที่แคบอะ พวก score streak มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องใช้โอเวอร์เลเซอร์ เพราะว่าจุดที่สามารถใช้ score streak ได้มีน้อยมาก โอ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไปซ้ายดีกว่าเช็คซ้ายให้เพื่อนให้เห็นมีคนอยู่ขวาอยู่ เอา เอาขวาหลุดแล้วเนี่ย เห็นใน minimap ก็นึกว่ามีคนอยู่ ไอ้นี่แม่เพิ่งตายพร้อมเราแน่นอน
Targets in sight. Target down.
<laughs> เฮ้ยมันวิ่งไม่สนใจหน้าหลังเลยอะ ไอ้เอ๋ เอ้าใครเข้ายึดวะอ้าวอ้าวหน้าก็มีหลังก็มาชิบหายแล้ว ก็ ไม่แปลกเพื่อนเราตายห่ากันหมดแล้วนะฮะ
Enemy contact.
เขายึดเลยเขายึดเลยต้องค้ำต้องมีคนค้ำเฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน ตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้วแหละนี่ไงศพ กูทำอะไรเพื่อนกู
Targets in sight. Targets in sight.
อือหัวแตกสองตัวติดครับ double แตก double หัว เรา ย้ายโลครับเรารู้จุดเกิดฮะตรงนี้ ดัก
Enemy contact.
ดัก
Enemy down.
<laughs> โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโดนกด ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอ้าชิบหายแล้วไปกด
Targets in sight.
ยู เอ วี ตอนมันสไลด์อยู่โอ้โห โคตรพลาดเลย อืมโอ้โหเพื่อนวิ่งอย่างนี้
Contact with
โอ้โห จุดได้เปรียบเราเสียเปรียบ โหมันดักหน้าทางเข้าเลยอะ ต้องเข้าทางอื่นแล้วแหละ ขอใช้ปืนมันหน่อยดิสักรอบหนึ่ง
Enemy contact.
โอ้โหโดนลัด <laughs> แล้วกูก็ โดน คิลลิ่งโดนค่ะ พอเลยครับ ย้ายจุดดีกว่า โอ้ย แวะแวะยิงหน่อยแล้วกันนะ ใจดี
Targets in sight.
ใจดีใจดีแถมให้สองตัวเลยอ่า ไปเข้าจุดใหม่ คะแนนมันนำแต่นำไม่เท่าไหร่ครับอาจจะตีโต้กลับมาได้ ไม่มีเนาะ โอเคดีมากเพื่อน อ้าวเพื่อนม่อง อ๋อนั่นไง ยืนทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ เฮ้เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยโอ้ยไม่โดนหลังเข้า ยืนยิงแต่ข้างหน้าไม่ดูหลังเลย ทางนี้ดีกว่า
Targets in sight.
หืมหืมตายโอ๊ยโอ๊ยจากไหนวะ โห
Enemy in sight.
มุมมันดีกว่าแล้วมันยิงกดเราไปแล้วเราไม่น่าโผล่ออกไปเลย
Enemy contact.
ขอขึ้นนะครับขอขึ้นนะครับโผล่หัวมา
Targets in sight.
หัวแตกแล้วก็โดนไถล่อซะหัวเกรียนเลยกู
Contact with enemy.
อืมเอ้าหยุดทำไมล่ะเออโอ้โหอุตส่าห์สะบัดรอไว้อืมหัวแต่ไม่โดนนะติดควันอู้ยะยะทะลุกำแพงโดนเฉยวะ
Enemy contact.
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วแบบวิ่งอยู่ดีๆก็หยุดผมสะบัดรอแล้วแม่งก็หยุดรอบนึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ SVD ว่ะจะวัดเหรอจะวัดเหรอแหมจะวัด SVD อือเอายึดเลยครับเดี๋ยวกันข้างนอกไว้ให้โอเคเคลียร์อันตีครับเรียกนะเรียกสเกมโอบ้าเลยอันติดักแล้วต้องดักแล้วจังหวะนี้โอ้เพื่อนได้มีไหมอะกระสุนเหลือใกล้หมดเวลาแล้วด้วยอะโอ้โหตายต่อหน้าเลยโอ้โหโดนยิงไม่ได้ดูข้างหลังเลยโอ้ยกระสุนจะได้กระสุนวะน่าได้สักสองตัวโอ้ยเพื่อนเพื่อนตายวะเราไม่สนใจจุดนู้นละเราเปลี่ยนจุดใหม่เลยใกล้ชนะแล้วกันครับกันให้เพื่อนมันมีคนวิ่งมาครับซ้ายมือเรียบร้อยวิ่งดุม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 อย่างนี้สไนดักดีครับเอาเพื่อนตายนี่หว่าไม่โดนน่าจะตายแล้วแหละไหวนะสองตัวขอยึดจุดหน่อยโอ้ชิบหายละโอ้ยโอ้โหสเต็ปสไลด์สเต็ปสไลด์นี่แบบไม่ค่อยถนัดอ่ะหนึ่งตัวแล้วยุทธการยึดจุดกลับคืนวิสองตัวสามตัว quick scope รัวๆครับสี่ตัวห้าตัวเอ้าหมดเวลาเกือบตายนะมึงอ่ะเกือบตายแล้วถ้ากดยิงทันนะเมื่อกี้มึงตายไปแล้วน่ะ <laughs> mp โอ้ยช็อตเมื่อกี้นี่หว่า ช็อตเมื่อกี้เลยแต่ให้ดูสองตัวอะไรวะ แล้วก็ช็อตช็อต ulti โอ้ยดูสามตัวก็ฆ่าได้สามตัวเองนี่วะ โอ้ย เอ็ม วี พี Time ไม่ค่อยสวยเลย เอ็ม วี พี ครับผม Yeah Grandmaster สามแล้วใกล้ Legend แล้ว ต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวไปเก็บของ battle royale ต่อเพราะ battle royale ซีซั่นที่แล้วก็ไม่ได้เก็บนะฮะ ได้ rank ยังต่ำเลย ไม่ได้เล่นเลย battle royale เนี่ย